เอาคือลากไปจั่งซั่นบัด ลากไปนำน้ำบ่ ใส่หม่องสูบ ลากลงสาเลย พี้เด้บวกหนึ่ง โอ้ย มันเป็นฮ่องให้บ่ล่ะ มันถมบ่ ว่าหว่านข้าวดิบล่ะ มันดีกว่าข้าวอันนั้น ดีกว่าข้าวอัน ข้าวนอ สูบน้ำออกเบิดโลดตัวนี้ บ่สูบมันเจ็บปลาโลด มาเบิ่งเอาลากไหเฮ็ดร่องน้ำ ไผว่าก็ตีบ่ต่างจากข่อยดอกนี่ เฒ่าแก่ใหญ่ตีนาตัวนี้ ฮะ เข้าบ่ ก็แตกอยู่ดอก ถืกฝนเนาะ
มันถมกินบ่
มันถมแน่ตัวนี้
โอ้ย
แต่ว่าก็ไคกว่าก่นอยู่ เอาลงนี่เลย เมื่อยบ่ เมื่อยแหละได้ลากไหนี่ จนยอมแล้ว ก็เคยลากอยู่ แต่ว่าก็ไคก่อน นั่น น้ำไหลมาแล้ว เอาบวกนี่คือบ่ลาก โอ้นี่ บวกนี่คือบ่ลากนี่ ลากจักหน่อยแหน่ จักหน่อยจั่งมาลากก็ได้ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มาเบิ่งชาวนาลากไหร่องน้ำ